โอ้โห แม่ แม่ กำลังย่างรังผึ้งให้ทาน
ของพี่ตุ๊ก
พี่ตุ๊กเอามาให้ ขอบคุณนะพี่ตุ๊กน้ำผึ้งเดือน5ขอบคุณที่เอามาให้กำลังย่างให้แม่ทองนาคทาน นี่ย่างกันเลยทีเดียว
เป็นไงคะ
ชิมก่อน
เราก็สุกไว้แท้
ก็อร่อยดีนะ เดี๋ยวต้องให้ชิม
เหมือนยังไงอันนี้น้ำจืด
แซ่บว่ะ
ได้กินแล้วจ้า
แล้วกินเป็นด้วยนะ ต้องเด็ดเอาตรงรังนี้ไปจิ้มกับหัวน้ำหวานเอ้ย
ดูค่ะพี่ตุ๊กก็คิดถึงตากับยายเลยนะไปงานมาแล้วเขาก็ ไปเห็นก็ซื้อเลย กินเป็นไหมกินยังไงนะ เอาตัวมันแล้วก็มาจิ้มน้ำตาลไอ้น้ำหวาน ปึ๊บ
จริงๆต้องเอามีดหั่นเป็นชิ้นๆเดี๋ยวหั่นให้
โอ้เดี๋ยวนี้เขามีวิธีการเพาะ พืชแบบว่า คือดูเป็นเรื่องเป็นราวนะ
อ้าว ก็เป็นเรื่องเป็นราว
<laughs> ไม่บ้านๆแล้วนะ
เราก็ต้องมีนวัตกรรมบ้างสิ
อืม โอ้ โห
อ้าวทำยังไงนะ
นี่เราเสียช้อนกาแฟหนึ่งอันเลยใช่ไหมพี่พร
ว่าไป ไหน
เสียช้อนกาแฟหนึ่งอัน
นี่ช้อนกาแฟ
ใช่เอาไปใช้ได้เหมือนเดิม
อ๋อเหรออ๋อ
เออ
อย่าให้พ่อรู้นะ
ช้อนกาแฟ
โอ้โห
แล้วว่ามันสิบ่แซ่บมาสั่น
ช้อนกาแฟเอาไปตักอหย่างวะ
เอามา ตักพริก
ไปตักแจ่วก็ไม่ได้นะ อย่าปนกันว่าสัน
เอ้า อ๋อเดี๋ยวทำไมไม่ลงดินเลยคะ
ให้มันต้นมันแข็งแรงกว่านี้
เบี้ยมันอ่อนแออยู่
อ๋อเหรอ
ต้องให้มันแข็งแรงกว่านี้ก่อน
แล้วอีกกี่ขยักอ่ะ
นี่แหละพออันนี้โตนิดนึงก็เอาไปปลูกลงหลุมเลยทีนี้
อ๋อก็อีกหนึ่งขยัก
ก็เรียกว่ามี3ขั้นตอน
โอ้
ขั้นตอนที่3ก็คือลงหลุมนะ2คู่หูงานสวนเลยเนี่ย
อืม เอ๊ะลุงพรอย่างนี้ถ้าเราหยอดเป็นหลุมให้มันขึ้นเลยได้ไหม มะเขือเนี่ย
ยอดเป็นหลุม
คือขุดหลุมแล้วหยอดเม็ดเลยเหมือนถั่ว
มันขึ้นยาก
คือถ้าอย่างนี้ได้ผลแน่นอน
เพราะ อันนี้ได้ผลแน่นอน
อืม
กล้ามันจะแน่น
เพราะแดดมันแรงไง
ถ้าเกิดเราเม็ดมะเขือมันเล็กเวลาเราโรยเนี่ยอย่างน้อยๆก็ขึ้น
เออ
หลุมละประมาณ 4-5 ต้นเราก็ต้องมาแยกอย่างนี้
เออ แต่มันโรยไปเนี่ยขึ้นแบบเกือบ 100% เลยเนาะในกระถางนั่นเนาะ
ขึ้นเนี่ย
อ๋อแปลว่ามัน
อันนี้แยก <coughs> ที่
เราต้องคัด
โอ้ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรเนาะนี่
ข้างกบครับ
คางกบ
FC เราก็ต้องการมากเลยก็ไอ
อยากกินมะเขือคางกบใช่ไหมคะกัน
มะเขือคางกบเนี่ย
ปาดไม่เห็นบ่งอก
แบบนี้
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เบี้ยอะไรอ่ะพี่พร
ต้นอะไร
ก็ต้นอันนั้นไง
ต้นอะไร
ที่จานถลุยเอามาให้อ่ะโอ้ยพังหมดเลย
อ๋อ ต้นที่ไปเล่นน้ำอ่ะ
อะไรอ่ะ
ต้นมะเดื่อไง
ต้น มะเดื่อ
อ๋อคือโรยมะเดื่อ
มะเดื่อ
มะเดื่อ
ไว้
ไอ้นั่นมะเดื่อใหญ่อะเหรอ
มะเดื่อใหญ่
ใช่
เอามาทำไมอ่ะ
ปลาหมึกชอบ
ปลาบึก
ปลาบึกชอบ จะเอามาเป็นอาหารปลาบึก
เนี่ยเอามาปลูกไว้ริมสระเดี๋ยวมันหล่นลงมาปลาหมึก
ต้นเดียวก็คุมทั่วสวนแล้ว
ใช่โอ้ย
เป็นอาหารปลาบึกติ
ทีนี้ น่าจะตายหมดแล้วนะ
โอ้อาจารย์ถลุยเอาไม้เสียบไปเรียบร้อย
ไม้ไป แย่
<laughs> ทำรูไว้เรียบร้อย
หมดเลย
ยัง
ขนาดยกออกไว้ข้างนอกลง
ต้นเท่าบ้านเลยนะ
เออ
กลัวจะไม่ผ่านปูอยู่หรอก
<laughs>
ไม่มันอยู่
ฮะ
ที่ธรรมชาติเลยถ้ามีต้นมะเดื่อป่าแบบนี้โอ้ยไปนั่งรอเถอะ
ตกลง
ปลาอะไร
ปลาหมึกว่ะ
ปลาหมึก ปลาหมึกมันอยู่ทะเลพ่อใหญ่พร
โอ้ยเน้นแล้วก็ยังเซเลยเอาใหม่พี่พร
เออ
ปลาอะไรที่ชอบกิน
ปลาอะไร ปลาหมึกเลย
ปลาหมึก เน้นแล้วปลาหมึก ไม่ใช่ปลาหมึกนะปลาหมึก
พี่โจบอกมันเป็นบอใบไม้เอ้าปลาบึกพูดดิ
เออมึกนะ
ปลาบึกบอใบไม้ปลาบึก
เออ
มันคนละบา
โอ้
งานต่อไปค่ะเป็นงานรดน้ำนะคะ หัวหน้าทีมไปนู่นแล้ว โอ้โหสายยางนี่หนักนะหนักมากเลยนะ ใช่เหมือนดึงสายยางในฟิตเนสเลยนะคะ
เอาเสียบได้
โอ้ขอจักหน่วย ขอจักหน่วยก่อน เข้าสวนก็มีของกินเลยนะได้กินเลยอ่ะเข้าสวนปุ๊บได้กินปั๊บ นี่ไม่ค่อยงามแล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็น พื้นเขาเรียกว่าพื้นที่เดิมถั่วนี่ปลูกที่เดิมไม่ได้เลย เพี้ยมาเห็นไหมเพี้ย นี่คือตัวเพลี้ยนะคะ เพลี้ยมาแต่เราไม่ฉีดยาหรอกเราจะใช้น้ำฉีด น้ำพ่นเอาลุงพรก็บอกเขาใช้น้ำพ่นเอา นี่ จังซี จังซีก็ได้แล้ว ถั่ว ดูลากสายยางมาเทศยัง โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยถั่วเหรอ โอ้ยดีเลยลุงเพราะว่าอันเนี้ยไม่งามแล้ว แต่น่าจะอีก 40-50 วัน
อุ้ย
ขาด
ดึงต้นขา
แล้วไปดึงทำไมเขาให้ง่วมลง
ต้องเอานิ้ว เอานิ้วแหย่ตรงตูด
โอ้ได้อยู่
นะ
กระถางนี่
ได้อยู่
มันดึงปื้ดขึ้นมาเลยเหรอ
ก็ดันแล้วมันไม่ทะลุแล้วก็พอหยิบนี่หน่อยเดียวปึ๊ดเลย
อุ้ยทำไมต้นสวยจังเลยอ่ะลุงทำไงอ่ะ
แต่วิธีการเอาออกจากกระบะ
โอ้
มันเอาออกยากอยู่เด้พี่น้อง
นู่นดูเห็นไหม
ลากไผ่ลากไผ่
ดูเด็กฝึกงานของเราดู
อ้าวทำไมผมเอาออกบ่ได้วะ
เอ้าได้แล้ว ลากกระเทือนหมดแล้วแต่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่หรอก
ใครอ่ะ
เอา
อุ้ย
พ่อใหญ่แหวง ก็พ่อใหญ่แหวง อันนั้นเขาเรียกว่าผู้ตรวจการ
ไม่ต้องใส่เต็มก็เลยพอจะเอาขี้วัวผมดู
โอ้ พนักงานรดตามต้นไม้ ดินดีจังเลยอ่ะเนาะตรงนี้
ก็เราปลูกทุกครั้งเราใส่ปุ๋ยขี้วัวทุกครั้ง มันก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆดินมันก็ร่วนซุยไปเรื่อยดินก็ดีไปเรื่อยนะ ป่านี้ได้กินนานมากนะคุณรัชนี มะเขือรุ่นนี้ได้กินนานมากนะลุงพร
เอ้ายังมีอีกนะเนี่ยลุง
หลายรุ่นมากอ่ะ
ยังออกเยอะอยู่อ่ะ
โอ้โหไม่กล้าตัดทิ้งเลยจ้าดูสิ
จะลื้อมันก็ยังขยันออกอยู่นะเนี่ยก็
ดอกมาใหม่เรื่อยๆเลย
ยังไม่ต้องลื้อ
เอาอัปเดตต้นผักหวานหน่อยจ้า
เป็นไงงามไหมล่ะต้นผักหวาน
คือตอนนี้เราปล่อยให้กิ่งเขาโตเพราะว่าเขาต้องมีกิ่งก้านเองนะคะ ก็จะยังไม่เก็บไปรอบเดียวตั้งแต่ตอนเลือกกิ่งนะคะ
ครับตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาโตแข็งแรงนิดนึงครับ
ค่ะคือต้นพันธุ์นี่เราเอามาทั้งหมด22ต้นนะคะ
อยู่ครบครับ
ไม่มีตายเลย
ไม่มีตายสักต้นเดียวครับ
และก็กำลังแตกออกดีมากๆเลยนะคะเราไว้กิ่งประมาณต้นละกี่กิ่งนะพี่กำภูจำได้ไหม
4-5 กิ่ง
4-5 กิ่งนะคะ มาแล้ว เจ้าของปลาผักหวานมาแล้วบัดนี้
มันปงไปมันนี่แก่มัน
มาดูแม่มาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนี้คือแกล้งใช่ไหมคะ <laughs> มีเซโลงัง
เดินมาคนเดียวเหรอ
มี
แม่เก้าอี้อยู่นี่แม่
สามขาด้วย อันนี้คือลูกหม่อนนะคะ เรียกว่าเป็น พืชที่มีประโยชน์มาก สารต้านอนุมูลอิสระ โอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย หนักไหมหนักไหม
ได้อยู่ ฮะ ฮะ เอายกได้
แข็งแรงอยู่ติ
สบายมาก
เอาเดี๋ยวเราจะให้ปุ๋ยต้นผักหวานครั้งแรกนะคะ
เทคนิคการให้ปุ๋ย ขี้วัวนะครับ เราอย่าไปให้ที่โคนต้นไม้ เพราะว่าการให้ที่โคนต้นไม้เนี่ย มันอาจจะทำให้ต้นไม้หนึ่ง เค็มเกินไป
มันสลุยเอามาอีกถุงนึง
สอง ต้นไม้จะหากินอยู่เลาะๆใกล้ๆจะทำให้เขาไม่แข็งแรง
รถเข็นไปนะ
เพราะฉะนั้นวิธีการให้ปุ๋ย ขี้วัว
มาหา
ฮะ
เอาปากมันไปทางนู้นนู้นนู้น อวยปากไปขึ้นบน
อวยอยู่เนาะอวย
ใช่อวย
แล้วก็ลากเหรอ
ลากจับสองมือค่อยๆ
โอ้ แมน
ดำหน่อยดำหน่อยสิ
กระดึบกระดึบ
โอ้ยมันบางเกิน กระดึบกระดึบหนากว่านั้นหน่อย
เอ้ยเก่งเก่งแล้วเก่งแล้วโอ้โหเนี่ย
เราให้เขาอย่างนี้นะฮะ
ผ่านโปรไหมคะ
เคยขับรถ6 ล้อไหมครับ
ยายไปตีเลย ต้องค่อยๆยายตี
เนี่ย มันไม่เสมอเลยอะ
วนอีกรอบได้ไหมอ่ะ
วนมาที่เดิม เอาผ่านไปถึงต้นนั้นก่อน
ก็คือ
เอาทำไมไม่ลากกลับเลยเลย
<laughs> ไงง่องเลยบ่านี้
ตรงนี้บางไปหน่อย
นี่นะคะก็จริงๆขอบร่องนู้นก็ได้ใช่ไหมคะพี่กำภู
ได้ครับ
สองร่องเลยใช่ไหม
ตามถุงก็พอดีนั่นแหละ
ไปตามร่อง
เอาละเอาละ
ไปตามร่องอย่างนี้แหละครับ
มาอีกกระสอบแล้วจ้า
มาแล้ว ไปตามร่องอย่างนั้นแหละอาจารย์
อวยเลยใช่ไหม
อวยไปทางไหนคะลุงพรคะ
นี่ครับ
ระวังจะลากต้น
ผักหวานนะครับ
ผักหวานนะครับ
<laughs> หูยดอกตี
เล็ก ลากที่ต่ำไปที่สูง
ฮะ
อย่าลากง่าย
อ๋อโอ้เอาสะดวกเลยเอาสะดวกเลย
นี่มาลากตัวนี้ไปขึ้นบนไปนะ
มันต้องสูงลงต่ำมันเรื่องง่าย
มันไม่ค่อยออก
มันหลอกกันเด้อ
ขี้มันไม่ค่อยออกขี้มันไม่ค่อยออก
ใช่ ใช่ เมื่อกี้ผม
<laughs> ขี้ไม่ออก
ขี้มันไม่ค่อยออก
ไม่ออกแล้วพี่โจ
ขี้ปุ๋ยไม่ค่อยออก
เอ๊ะของมันต้องที่สูงลงที่ตามอ่ะ
บ่เป็นขี้คนเด้อ
เออ
ลองดู
เอาเดินลงตามมาอีกแล้ว
อ๋อ
เอาขยัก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 ไม่ออก
เจ้าเป็น
โอ้ยต้นไม้โอ้ย
อุ้ย
<laughs>
โอ้ยปลูกไม่ตรง
โอ้ยบ่ผ่านดอกโปเบิ่งส่งแล้ว
มา
ใครปลูกไว้เบี้ยวติ
ปลูกไม่ตรงเนาะ
คุณผักหวานไม่หลบเหรอ
ไม่หลบ
เดี๋ยวมาอีกนิดนึง จับสองมือ ไปบางๆบางๆบางๆดึงไปบางๆไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละไป เร็วๆน้อย
บัวปลา โอ้ยเร็วๆด้วยนะ
เอาไม่เร็วมันจะหมดก่อนไง
มันจะกองติ
นี่ไง
วิธีการยายปุ๋ยนะคะ
อะไรง่ายจริงนะ
สูงไปหาต่ำหรือต่ำไปหาสูง
นั่นแหละนะ สูตรลุงพรนี่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
พอแล้วมั้ง
มันจะเค็มนะเยอะกว่านี้
มันจะเยอะไปไหมลุง
อีกกระสอบหนึ่ง
เอาตรงไหนอะลุง
เพราะร่องนี้มันไม่ได้เลยร่อง
ร่องนั้นยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อร่องตรงเนี้ยเหรอ
นี้ยังไม่ได้ ครับ
อ่ะ มา
อันนี้มันใบมันเหี่ยวๆเนาะ
นั่นน่ะสิไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ใช่ไม่เหี่ยว
อันนี้ตัวเนี้ยลุงเป็นอะไร
ใบมันเป็นอย่างนั้นเองไม่เหี่ยวครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเหี่ยวแบบนั้นนะไม่เหลือ
มันหุบเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อมันใบอ่อน
อ๋อ
ใบมันยังอ่อนอยู่
ใบมันเข้ม ใบมันอ่อน
ตรงนี้อาจจะดินดีมันก็เลยเข้มกว่าเพื่อน
ป่านนั้น
ใช่มันงามแล้วเนี่ยเข้มปิดเลยนะ
สีคนละสีเลยนะ
หลักตำแหน่งเนี่ยไปไหนต้องมีเก้าอี้ไปด้วย
<laughs>
เอาพ่อใหญ่แหวงไปใส่เห็นพ่อใหญ่แหวงไหมมะนาวพันแป้นเนี่ย ลูกบางเจี๊ยบ
หน่วยดกคักหน่วยดกคักดู
ผิวบางเจี๊ยบ นี่
โอ้บำรุงบำรุง
น้ำโอ้โหสุดๆเลยนะเนี่ยน้ำอ่ะ
ดกด้วยนะเนี่ย ไม่ถูกน้ำคืออ๋อน้ำไม่พอใช่ไหมแม่
ไม่
อ๋อ
เขาเปิดน้ำใส่อยู่
ก็ดกอยู่นะแม่เนี่ยมันลูกกำลังเล็กๆโอ
ดกอยู่ แต่ว่ามันเหมือ้นกับเอ๊ะมันขาดปุ๋ยเปล่าวะเดี๋ยว
เออแต่เหมือนจะไม่คือลูกเขาเยอะมากไง ลูกเขาเยอะมากต้อง
โอ้แต่ปุ๋ยก็เยอะอยู่นะเนี่ยเขาลงไม่ใช่น้อย
ใช่ลูกเขาเยอะมาก
มะนาวเก็บมะนาวไปกิน
มะนาวเก็บมะนาว
มะนาวเก็บมะนาวไปกินมะนาว
มะนาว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 
มะนาว
<laughs> บีบดิบีบดิ
เอา นู่นอีกลูกนึง
นี่
นู่นเหรอ
เปลือกมันบาง
เนี่ย
เดี๋ยวได้ใส่ลาบเป็ดเลยจ้า
อย่าไปใส่ลาบเป็ดอย่างนี้
ตัวนั่นตัวนั้น
นี่ นาวได้ และที่สำคัญคือมันออกเดือนเมษาให้เราเนี่ยเราก็งงๆนะ
อืม
มันน่าแรงนะ แปลก
แม่ลูกมะละกอตอนเป็นตะเงียดบ่
ฮะ
มะละกอตอน
ตอน
ดกจริงนะเนี่ยสูตรพ่อแสวงอ่ะ
คือตัดใช่ไหม
จำได้ไหมฮะท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่เขาตัดแล้วก็เอาถุงพลาสติกสวมไว้ แล้วมันก็แผ่กิ่งออกมา2 กิ่ง
หน่วย งามด้วย
เหมือนต้นนั้นเลย
แล้วให้ผลผลิตได้ทั้ง2กิ่งนี่คือ ทฤษฎีใหม่ของการปลูกมะนาวเพราะฉะนั้น
มะละกอ <laughs>
มะนาว
มะละกอ
เอามะนาวคิดว่ามันมาอะไร เหรอ
<laughs>
อันนี้มะนาว
คือว่า เหรอ
เออ
มะนาวต้องลูกกลมๆนะฮะเดี๋ยว
อืม
ประชาชนจะเข้าใจผิด
ว้าวว้ายจะ
โอ้โห ปาดหน่วยบ่แก้วบาดนี้
มันยาวลูกมันยาวเกินอุ้ยอย่างสุก
อุ้ย ดูเหมือนจะเล็กเนาะ
อย่างสุกอ้าวมะนาว
เนี่ยบ่มไว้สักวันหนึ่งใช่ไหม
ตำไปขูดตำส้มไม่ต้องบุ
โหได้กินหวานๆเลย
ไปปอกเปียก
มันยังแข็งอยู่ค่ะ
ปอกเปียกก็ขูดเส้นไว้ขูดเส้นไว้
อันนี้ก็ได้นะแม่เนี่ยลูกนี้ก็น่าจะสุกแล้วเนี่ย
อ๋อระวัง
เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ค่อยมาเก็บแล้วกันนะ
นะ
เผื่อ FC ก็อยากได้เนาะ
โอ้เขาอยากได้แน่นอนแหละ
อุ้ยลูกยาวมากเลยอ่ะดูข้างล่างนึกว่าลูกเล็ก ยาวอ่ะ
มีหน่อยแล้ว
โอ้หล่นไปกระแทกพื้นน่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราไม่กินเองใครไม่รู้เก็บไม่ดี
ไป
มันยาว
โอ้โหมะม่วงมะม่วงยักษ์ค่ะสวนของภูมิมะม่วงยักษ์นะคะ นี่เทียบกับหัว
บางคนไม่เรียกมะม่วงครับเรียกมะชมพู
โอ้โห คือมันใหญ่ไปไหม
แต่ความจริงเขามะม่วงนะรู้ปะนี่คือที่มาของคำว่ามะม่วงเขาออกสีม่วงๆเห็นไหม เนี่ย
จ้ะ
แล้วลูกใหญ่มาก
มันคือพันธุ์อะไรคะ
R2 ครับ
อ๋อ
พัน R2 โอ้โหตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะปลูกไว้ตรงไหนวะได้ต้นพันธุ์มาต้นหนึ่ง
ตอนออกลูกถึงรู้ว่ามันคืออยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วมดแมงไม่เจาะเลยนะคะไม่ได้ห่อแต่ว่าก็ไม่เจาะลูกยังกับลูกแอปเปิลเลยอ่ะ
งาม ดูสิ ตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหนลูกที่เขาสุกกันนะ
เออเราจะเก็บตอนไหน
เราก็เลยจะปล่อยเขาไว้ดูไปเรื่อยๆก่อน
มีทั้งหมด 4ลูกนะคะ
นะครับ 4 ลูกหนักหนักเลยนะเนี่ยกิ่งเนี่ยหนักรับบทหนักเลย
ค้ำไหม ค้ำให้หนูไหม เออค้ำให้หนูหน่อยไหม
น่าหาที่ค้ำมาฮะช่วยเนาะ
เอามาค้ำให้หน่อยดูต้นเอ็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปหา
อุ้ย ลากคลอนเลยเว้ยพี่น่ะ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 
หนักเดี๋ยวไปหาไม้ค้ำมาช่วย
เออ เอาต้องเก็บแล้ว
โอ้มันเจาะถุงพลาสติกทะลุไปเลย
เพราะว่ามันใหญ่ดันถุงแล้วไง
นี่ อ่ะ
มันใหญ่จนดันถุง โอ้แมง
แมงเจาะ
ห่อเพื่อ ห่อแล้วมันก็เจาะอู้ตายแล้วมันเก่งมากเลยนะเนี่ย เห็นว่ามันมีชมพู่นะคะที่ออกมาอยู่แบบ ลูกหนึ่งดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะเราได้ที่ห่อมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบห่อให้ทันนะคะรอบนี้ นี่นะคะไซส์นี้ไม่ทันแล้วค่ะน่าจะเจาะไปแล้ว
ฮะ อะไรไม่ทัน
เจาะยัง
เอาลองดู
ยังมันยังไม่อร่อยหรอก
ปึ๊บแล้วก็รูดปืดรูดปืดนี่
รูด โอ้ <laughs> โอ้ยยังมีออกดอกอีกเยอะนะคะล็อตที่ 2
อันนี้ยังไม่เป็นดอกครับให้เขาบานก่อน พอดอกตูมแล้วดอกเขาบานใช่ไหมเขาสลัดดอกเมื่อไหร่มันก็จะมีมามีลูกเล็กๆของเขาอ่ะ
กระเป๋อเล็กๆ
นะครับตอนนั้นก็พอสลัดดอกเราก็ห่อได้เลย
โอ้ยร่วง ทำไมร่วงเร็วจังอะ
มันก็ใกล้แก่แล้วไหม
วันนั้นแม่เล็กมาได้เก็บให้แม่เล็กอยู่ใช่ไหม
เก็บไปตั้งถุงเบลอเหมือนกันนะ
โอ้แม่เล็กเขาชอบมาก นี่แปลว่าเขากินได้ เอาคือล่องไปตำเนี่ยไอ้บ่ยานตกน้ำบ่
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee